โอ้
โอ้ บ้า แกบ้าไปแล้ว
อะไรวะกูบ้าอะไรไหม
นี่เราเล่นลิเกอะไรเราเป็นลิเกไทยนี่แกพูดอย่างหยาบๆร้องส้นตีนอะไรเนี่ย
เนี่ย
แกร้องอะไรใครจะฟังรู้เรื่อง
อย่าเป็นกบในกะลาสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้รู้ไหมศิลปะประจำพื้นบ้านหรือศิลปะประจำภาคเหนือใต้อีสานกลางเขามาผสมผสานกันไปดูเอกชัยศรีวิชัยตอนนี้มันเป็นคนใต้มันร้องเราอ้อยต้อยมึงรู้ไหม
อ๋อนี่เราเอาศิลปะหลายๆภาคมารวมกัน
มารวมกัน
โอ้ย
และสิ่งสำคัญที่สุดจำเข้าไว้
ทำไมครับ
ลิเกเกษมใจมันมีข้อแม้อยู่ว่าออกมาอยู่หน้าเวทีด้วยกันปุ๊บอีกรไหนร้องได้ร้องต่ออีกรไหนร้องไม่ได้ยืนฟังแต่ถ้าเกิดบังเอิญจังหวะมันขึ้นมาปุ๊บจะขยับแข้งขยับขาไม่ว่ากัน
สาธุขี้เดียดจะตายไอ้หมาร้องอะไรไม่ร้องเอางี้อยากร้องอะไรร้องไปเถอะ
กูขี้เดียด โอ้ย
โอ้
แล้ว กันโอ้ โอ้ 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 โอ้ย ละนาย
ใครอยากฟังก็ฟังเว้ย
แหมขนาดมันขี้เดียดนะเนี่ย
เออเฮ้ยเข้าท่าเว้ย
ลามือจับหน้าละน้ำตาไหลตก
เอามือจับอกน้ำตกไร้นอง
ไอ้มิตร ลองได้เหรอ
ดนตรีมันพาไปได้
กติกามีว่าลิเกคณะเกษมชัยอุษาวดีถ้าจะร้องต่อต้องต่อให้ตลอดจะมาต่อครึ่งๆกลางๆไม่ได้
เดี๋ยวมา เวลาของกูทำไมไม่เหมือนมดแดงบ้างวะมาแดงแดงบ้าง เอา แกเอาตะของตัวเองก็เอาไงเนี่ย ขอขอบคุณมากครับ อ๋อขอกินอย่างนี้ ขอขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
กติกาไม่อยู่ว่าถ้าร้องไม่ได้ให้ยืนฟังเฉยๆแต่ถ้าร้องต่อต้องต่อให้ตลอดมาต่อครึ่งๆกลางๆไม่ได้และโดยเฉพาะวันนี้เกษมชัยมาปีที่
ครับ
4จะมีปีที่ 5หรือไม่ฝากไว้ที่มึง สิ่งสำคัญที่สุดมึงจำได้ไหมเมื่อกี้กูลงไปเอารางวัลจากใครมา
โอ้หลายคนเลยครับ
ถ้ามึงต่อไม่ได้มึงเอามาจากคนไหนมึงเอาไปคืนกับเขาที่คนนั้น
ถ้าหากว่าผมต่อไม่ได้เอารางวัลไปคืนให้หมด
ให้คืนให้หมดทุกคน
แต่ถามตาคนที่เอาตังทอนไปด้วยนะเขาจำได้หรือเปล่าว่าเอาทอนผมทอนไปเท่าไหร่
เอามือจับหน้าละน้ำตาไหลตก
เอามือจับอกน้ำตกไหลนอง
ลามือจับทองละน้ำน้องไหล
เอามือจับ
รวย ลามือจับทองละน้ำน้องไหลรวย
เอามือบี้
ลามือจับทองละน้ำน้องไหลรวย
เอามือ
เฮ้ยมึงเอาตังค์ไปคืนเขาตังค์ไปคืนเขา
เดี๋ยวใจเย็นๆดิ
เอาตังค์ไปคืนเขา
เดี๋ยวใจเย็นๆบ้าบออะไรร้องอะไรแกร้องก่อนรวยแล้วใครจะไปได้
เด้กูจะบอกมึงให้รู้ได้มิ
ทำไม
มึงถามพี่จรัญนุ่นลิเกอำเภอตะพานหินตั้งแต่หัวกำปั้นยันหัวงอกเขาร้องกันไม่เลิกก่อนไล่ควาย
เอาร้องไม่เลิกก่อน
เออ
นึกอะไรได้ร้องเลย
ใช่
ขออีกเที่ยวร้องก่อนรวย
ด่ามือจับหน้าละน้ำตาไหลตก
เอามือจับอกน้ำตกไหลนอง
ด่ามือจับท้องละน้ำน้องไหลด้วย
เอามือจับกระบวยน้ำกระบวยไหลปี
ด่ามือจับช่วย ไอ้เม็ด ไอ้เม็ด ไอ้เม็ด
อะไร
มึงร้องลิเกนะมึงดูก่อนมั้งสิ
ทำไม
ทำไมก่อนต้องมีต้องเยอะแยะมึงทำไมต้องร้องก่อนนี่ล่ะ
อ๋อร้องตอนนี้ไม่ได้ อย่าลืมนะคุณอามดแดงลิเกลพบุรีอ่ะเขานึกอะไรได้เขาก็ร้องไปเลยเขาไม่จำเป็นต้องมานัดกันก่อนว่าไอ้ควาย
อะไรนะพี่ อ๋อลิเกเล่นช้าไปเหรออย่ามัวชักช้าพา
เดี๋ยว แม่บอกว่าช้าไม่เป็นไร ช้าไปเถอะลูกขอให้ขำขอให้ฮา จริงไหมถ้าจริงตบมือหน่อยเร็ว
เอามือจับกระบวยน้ำกระบวยไหลหลี เอามือจับกระบวยน้ำกระบวยไหลหลี ลามือจับปีปีก็ดังออดแอด
เอามือจับแต่
ลามือจับปีปีก็ดังออดแอด
เอานิ้วแย่แต่
ลามือจับปีปีก็ดังออดแอด
เอาลิ้นเลีย
เฮ้ย
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
เนี่ยไอ้มิตร
ไอ้ที่ผาทั้งจับทั้งแย่ทั้งเอาลิ้นแล้วกูยังไปไม่ได้เลย
นี่ เนี่ย ไอ้ที่ผายนี่ต่อไปนี่มันจะกินข้าวกูมึงต้องแปรงฟันล้างมือให้ดีเลยนะ
ทำไมอ่ะ
หายทั้งควักทั้งตกทั้งเลียอะไรมึงเนี่ย
โอ้โห
เอาตังไปคืนเขา
หยุดก่อน
เอาตังไปคืนเขา
หยุดก่อน ขออีกรอบอธิบายแล้วตะกี้เลียไปจะทำยังไงกับกู แหม
ดาวมือจับปีปีก็ดังออดแอด
เอา
ดาวมือจับปีปีก็ดังออดแอด
มือจับแก๊สแก๊สเน้นติดมือ
พอละนา
ถ้ากูไม่เห็นทางแก๊สกูไปไม่ได้เลยเนี่ยล้อด้วย
ติดตามชมกันต่อไปครับพระจ่าจ๋าเอาคืนจากในทองเรื่อง ชาตินี้พาท่าน